Today's Special by itruemart วันนี้มีสินค้าคุณภาพมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ กับนี่เลย Life Proof Case สำหรับ iPhone 4 4S และ iPhone 5 นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเพียงแค่คุณมี case นี้ case เดียวก็สามารถนะฮะที่จะป้องกันสมาร์ทโฟนของคุณได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นฮะทั้งกันน้ำกันฝุ่นทราย โคลน หิมะนะฮะและการป้องกันการตกจากที่สูงอีกด้วย เรียกว่าเป็น one case four proof เลยทีเดียวครับ Life Proof Case ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี ตัว case ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยม ดีไซน์สวยงาม น้ำหนักเบาเพียง 28 กรัม แต่ละด้านบางเพียง 1.5 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ สามารถเสียบหูฟังและเสียบชาร์จไฟขนาด iPhone อยู่ใน case ได้ สามารถใช้ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงขนาด iPhone อยู่ใน case ได้อีกด้วยครับ และก็ยังผ่านการทดสอบจนมั่นใจแล้วว่าช่วยป้องกันน้ำฝุ่นโคลนและความเย็นจากหิมะ รวมไปถึงการกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจึงสามารถนำ iPhone ติดตัวไปได้ด้วยทุกที่ไม่ว่าจะไปดำน้ำ เล่นสกี กีฬา adventure จะกิจกรรมไหนๆ คุณก็สนุกได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วล่ะครับ ทีนี้ฮะเรามาดูประสิทธิภาพของ Life Proof Case จากบททดสอบนี้กันดีกว่าครับ ถ้าโยน iPhone นะครับลงพื้นซ้ำๆกันแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ เชื่อว่าต้องมีเสียวอย่างแน่นอนนะฮะ ดูสิครับ Life Proof Case นะครับ ป้องกัน iPhone ให้ไม่มีรอย แถมยังใช้งานเครื่องได้ตามปกติอีกด้วยทีนี้มาดูถ้าเกิดเราใช้หิมะกลบ iPhone จนมิดเครื่องแบบนี้แหละครับ หากใส่ case ปกตินะฮะคงต้องมีช็อตกันบ้าง แต่ว่านี่ฮะโอ้โห iPhone ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบกิจกรรมลุยๆนะฮะ ถ้า iPhone ของคุณโดนกลบฝังดินแบบนี้จนมิดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างคงจะต้องมีฝุ่นเศษผงเศษดินมากมายนะฮะ เข้าไปอยู่ในช่องเล็กช่องน้อยอย่างแน่นอนนะครับ ดีไม่ดีอาจจะทำให้เครื่องใช้งานไม่ได้เลยนะฮะ แต่ว่า Life Proof Case นะครับ ป้องกันได้อย่างสบายครับ สุดท้ายฮะ ถ้าเกิดคุณเผลอทำ iPhone ของคุณตกน้ำไปแล้วก็ เรื่องใหญ่แน่นอนนะครับ ดีไม่ดีอาจต้องเสียเงินซื้อเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ แต่ดูนี่สิครับ Life Proof Case นะครับ กันน้ำไม่เข้า iPhone แถมยังใช้งานได้ตามปกติอีกด้วยนะครับ สมบูรณ์แบบทุกการป้องกันทั้งจากน้ำฝุ่นโคลนและความเย็นจากหิมะ เพราะว่าผ่านการทดสอบจนมั่นใจในระดับ Standard IP68 มาแล้วนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันน้ำได้ลึกถึง 2 เมตรด้วยกัน มี sealing ครับที่สามารถกันฝุ่นละออง เม็ดทราย และโคลนนะครับ รวมไปถึงความเย็นจากหิมะได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และยังผ่านการทดสอบของ Military Standard ในระดับ 810F-516.5 ซึ่งทนต่อการตกจากที่สูงได้ถึง 2 เมตรครับ นอกจากนี้ Life Proof Case นะครับยังได้นำเทคโนโลยีพิเศษอย่าง Sound Enhancement System มาใช้เพื่อเพิ่มคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้นครับ คุณสามารถใช้ Speakerphone หรือว่าใช้หูฟังพิเศษเพื่อฟังเพลงใต้น้ำได้ด้วย หน้าจอเป็นแบบ Ultra Flat Screen Protection ทำให้ใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบ แม้แต่ตอนถ่ายรูปก็เลือกใช้คริสตัลใสที่ช่วยลด reflect ทำให้ได้ภาพที่ชัดเจนและสวยงามเลยครับ เรียกได้ว่า Life Proof Case นะครับเป็นยิ่งกว่าบอดี้การ์ดที่จะช่วยป้องกันสมาร์ทโฟนของคุณได้อย่างดีทีเดียวแหละครับ Life Proof Case case เดียวปกป้องทุกสถานการณ์สำหรับ iPhone 4 4S และ iPhone 5 ปกติ 2,990 บาท พิเศษเหลือเพียง 2,590 บาท สั่งซื้อได้ที่ 02-900-9999 กด 5 หรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itruemart.com/today ของมีจำนวนจำกัดจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ